One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้อากาศดีๆ โตโต้กำลังออกเดินทางหาเลาะตามสวนตามธรรมชาติกันนิดนึงค่ะ วันนี้อากาศขึ้นสูงถึง สิบห้าสิบหก องศาเลยทีเดียวคุณผู้ชายก็เลยอยากหาเดินเลาะตามธรรมชาติตามไปชมไปเที่ยวด้วยกันนะคะ จ้าสำหรับสวนสาธารณะแห่งนี้ก็ไม่ไกลจากบ้านโตโต้มากนะคะ อยู่ด้านหลังบ้านเดินมาประมาณกิโลเมตรได้นะคะ ช่วงนี้ธรรมชาติก็จะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ ใบไม้ไม่มีใบนะคะ แต่ก็ไม่ได้ตายนะคะ มันคลายน้ำออกมา อีก สองสาม เดือนได้ค่ะ ถึงจะมีใบ หนองน้ำธรรมชาติค่ะ นกน้ำนกป่าเป็ดป่านะคะ ดีใจกันใหญ่เลยได้เห็นแสงแดดล่ะค่ะทุกคนค่ะ นู่นส่วนคนให้อาหารก็มีนะคะ พาเด็กพา คนแก่มาเดินมาเที่ยวมาให้อาหารนกเอ่ยเป็ดเอ่ย หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ช่วงที่หนาวมากๆลำธารแห่งนี้ก็เป็นน้ำแข็งค่ะ ดีใจกับสิงสาราสัตว์ที่อาศัยอยู่ในสวนแห่งนี้นะคะ จริงแล้วเป็ดป่านกป่านี่เป็นสัตว์สงวนนะคะ จับกินไม่ได้ค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราเมืองไทยหรือทางอีสานบ้านโตโต้สงสัยจะหมดไปแล้วค่ะจากส่วนนี้เลยล่ะ ร้องกันใหญ่เลยลาบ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 เท่านั้นนะคะ พวกหนึ่งก็นอนอยู่ใต้ต้นไม้นี่ค่ะ สงสัย บางตัวก็อาจจะออกไข่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะจักไข่ทั่วเลยค่ะ แถวสวนนี่แหละตามสุมทุมพุ่มไม้นะคะ เดินไปหาพ่อใหญ่ก่อนนู้นนั่งโคโมอยู่นู่นค่ะ พอเห็นแสงแดดอุ่นๆคนก็ดีใจสิงสาราสัตว์ก็ดีใจนะคะ โตโต้ก็ดีใจค่ะล้างบ้านกันตั้งแต่เช้าแล้วค่ะระเบียงบ้านนะคะ ผู้บ่าวบ้านใดมานั่งโคโมอยู่นี่ ฮัลโหลฝรั่งฮัลโหล ฝรั่งมา สวนนี้โตโต้เคยมาเดินหาเห็ดเหมือนกันนะคะมีเหมือนกันค่ะช่วงที่เห็ดออกแต่บางครั้งก็ไม่กล้าเก็บนะคะ อุ้ยดอกไม้ยังไม่บานเลย แสงแดดก็เริ่มมา อีกหน่อยดอกไม้แถวนี้ก็จะบานสวยนะคะ นู่นก็เป็นบ้านกลางสวนสำหรับพวกเจ้าหน้าที่ที่มาดูแลสวนล่ะค่ะ แต่โซนทางหนึ่งก็เปิดเป็นร้านกาแฟร้านดื่มชานะคะมีขนมเค้กมีคุกกี้ต่างๆขายค่ะโซนฝั่งด้านที่มีคนนั่งนู้นค่ะ วันอากาศดีๆก็หาเดินเลาะกันนิดหนึ่งชมธรรมชาติช่วงฤดูหนาวนะคะ ได้ยินว่าวันศุกร์ที่จะถึงอากาศจะสูงถึง ยี่สิบ องศาได้โตโต้ก็ว่าจะไปเที่ยวเมืองใกล้ๆกันนิดหนึ่งนะคะนั่งรถไฟไปกันเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวด้วยกันนะคะวันศุกร์นะคะ
Overal weer de natuur uit.
เดี๋ยวจะเดินออกจากสวนกันแล้วนะคะจะพาทุกคนชมรอบๆเมืองไปด้วยกันค่ะ แวะเข้ามาแป๊บเดียวนะคะสำหรับสวนนี้ค่ะ มาแทบฤดูก็ว่าได้นะคะอยู่แถวหลังบ้านนี้เองนะคะ ก็ถือว่าไม่ไกลจากบ้านมากค่ะ อีกเดือนสองเดือนสามเดือนไปนู่นแหละค่ะดอกไม้เมืองหนาวดอกทิวลิปต่างๆสวนทิวลิปใหญ่ ก็จะเปิดกันแล้วนะคะ แต่ได้ยินว่าจะเปิดวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ค่ะมีนาถึงสิบห้าพฤษภาคมสวนทิวลิปใหญ่เกอร์เกนฮอฟนะคะสวนใหญ่ของฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ใครอยากมาเที่ยวมาชมก็เชิญได้นะคะ ทางนี้ก็คือทางไปประเทศเยอรมนีนะคะ ทางสีแดงเป็นทางจักรยานขนาดไปจนถึงประเทศเยอรมันเลยค่ะ แดดกำลังร้อนแชดแชดขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน ถ้าไม่มีลมก็ดีไปวันนี้ไม่มีลม ถ้าไม่มีลมยี่สิบองศาก็เท่ากับสามสิบ สามสิบกว่าองศาบ้านเราเลยทีเดียวความร้อนนะคะ เพราะว่าดวงอาทิตย์อยู่จ่อโลกแล้วก็อยู่ติดกับหัวเราก็ว่าได้ค่ะ เดินเดินเดิน นี่คือสี่แยกใหญ่ค่ะ สำหรับจักรยานก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะรอสัญญาณไฟจักรยานก่อนนะคะ สำหรับข้ามสี่แยกใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ทางสีแดงพวกนี้ก็เป็นทางจักรยานทั้งนั้นนะคะประสานกันไปสี่เส้นห้าเส้นเลยค่ะ รอข้ามถนนก็รอสัญญาณไฟก่อนนะคะ จักรยานมาเราก็ข้ามไปด้วยกันพร้อมจักรยานค่ะ เดินเดินป้าใหญ่เดิน เดินเดินเดิน เดินเดินเดิน ประเทศแห่งจักรยานค่ะถ้าใครไม่อยากขับรถก็สามารถปั่นจักรยานไปได้ทั่วประเทศเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนชอบออกกำลังกายชอบปั่นค่ะ นี่แหละค่ะดวงอาทิตย์อยู่ต่ำๆนี่เองนะคะ นู่นผู้คนออกกำลังกายสวนสนุกลูกเด็กเล็กแดงมาเล่นตากแดดกันค่ะ วันนี้ที่รอคอยก็ว่าได้ค่ะ รอแดดกันมานานแล้วนะฮะ ตอนนี้โตโต้จะไปไหนกัน จะไปกินไอศครีมนะคะร้านไอศครีมก็เริ่มเปิดได้ อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วค่ะตั้งแต่เขารู้ว่าอากาศ จะร้อนขึ้นอุ่นขึ้นเขาก็รีบเปิดร้านรอเลยนะคะ ร้านไอศครีมของ ที่นี่คนแน่นมากนะคะ คนเยอะมากค่ะจะฤดูไหนส่วนมากไอศครีมก็คู่กันกับคนฮอลแลนด์นะคะ ใกล้ถึงร้านไอศครีมแล้วค่ะคนนั่งแถวนี้ก็กินไอศครีมกันทั้งนั้นนะคะ ลูกเด็กเล็กแดงร้านไอศครีมคนแน่นมากกับทุกคนดูไป กินไอติมแล้วก็จะพากันเดินต่อแล้วค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะเดินเข้าไปทางเมืองกันนะคะ ตามไปเรื่อยๆนะคะวันนี้พากินลมชมวิวกันนิดหนึ่งค่ะช่วงวันอากาศอุ่นๆขึ้นมานะฮะ สำหรับถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนสายต้นไม้นะคะก่อนจะเข้าในตัวเมืองค่ะ จะฤดูไหนก็สวยโตโต้ชอบมากนะคะเพราะเป็น ต้นไม้มันก็ให้ความร่มรื่นนะคะ ส่วนฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ถ้าตัดต้นไม้ต้นหนึ่งก็ต้องปลูกแทนทันทีนะคะส่วนมากก็จะทำแบบนั้นค่ะ ข้ามแยกไปก็จะเป็นทางเข้าไปในเมืองตัวเมืองนู้นล่ะค่ะ ตัวเมืองตัวห้างอยู่ตรงนู้นล่ะค่ะ คนรอข้ามถนนเต็มหมดเลยค่ะ อากาศดีผู้คนก็กำลังออกหาเลาะกัน เดินเข้ามาทางเมืองกันแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพารอบนิดหนึ่งนะคะ อุ้ยมีกอไผ่ด้วยค่ะ สีฟ้าก็คือซุปเปอร์มาร์เก็ตขึ้นชื่อของเนเธอร์แลนด์นะคะชื่ออัลเบิร์ตไฮจ้ะ รถจักรยานเยอะนะคะ หน้าห้างหน้าซุปเปอร์มาร์เก็ตก็จะเห็นจักรยานเยอะค่ะ จักรยานเยอะที่ไหนคนก็เยอะที่นั่นนะคะ ประเทศแห่งจักรยานค่ะ ห้างร้านต่างๆค่ะ เดินรอบเฉยๆนะคะไม่ได้เข้าห้างกันนะคะ ด้านหน้าคือร้านขายดอกไม้สวยๆดอกไม้เมืองหนาวนะคะ ร้านใหญ่เหมือนกันค่ะดอกไม้สวยค่ะ ลานใหญ่ใจกลางเมืองค่ะถ้ามีตลาดนัดก็จะมีอยู่ลานตรงนี้แหละค่ะถ้าวันเสาร์ก็เต็มลานใหญ่นี้เลยนะคะ ถ้าวันอังคารก็จะมีนิดหน่อยหรือว่าครึ่งลานก็ว่าได้ค่ะ ผู้คนก็ช่วงบ่ายบางครั้งก็ว่างงานกัน ออกหาเลาะตามห้างหรือว่าตากแดดกันเล่นนะคะ นักเรียนนักศึกษาด้วยแหละ เพราะว่าเมืองนี้เป็น เมืองที่มีมหาวิทยาลัยใหญ่รอบๆเมืองก็ว่าได้ค่ะ นี่แหละค่ะพาทุกคนชมเมืองกันนิดหนึ่งสำหรับวันที่อากาศอุ่นขึ้นร้อนขึ้นค่ะ สิบหกองศาได้ตอนนี้นะคะ ร้านเสื้อผ้าต่างๆเมืองวันนี้ก็ถือว่าไม่วุ่นวายเท่าไหร่นะคะวันธรรมดา ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ คนอาจจะแน่นแถบนี้เลยค่ะ เพราะว่าฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เสาร์อาทิตย์ห้างร้านเปิดตลอดเปิดทุกวันก็ว่าได้ค่ะ ข้างหน้าก็แบรนด์ G-Star นะคะ ใครชอบของมียี่ห้อหน่อยราคาก็อย่างว่าแหละค่ะ ร้านไอติมก็เปิดค่ะทุกคน วนไปวนมาก็มาถึงโบสถ์ใหญ่ใจกลางเมืองแล้วค่ะทุกคนย่านร้านอาหารคาเฟ่ต่างๆค่ะ ร้านไหนที่มีแสงแดดส่องก็ได้เปรียบนะคะ ร้านที่อยู่ในร่มคนก็ไม่ค่อยนั่งนู่นค่ะ ด้านหน้านู่นค่ะ ร้านนู้นแดดตอนนี้ค่ะ ฝรั่งเห็นแดดก็รีบเข้ามานั่งกันเลยทีเดียวนะคะจักรยานก็จอดรอบโบสถ์ใหญ่นี้เลยค่ะ นู่นนะคะ ร้านอาหารก็ล้อมรอบกันอยู่นี่ราวๆยี่สิบกว่าร้านได้นะคะ แถวโบสถ์ใหญ่ใจกลางเมืองนี่แหละค่ะ จ้าวันนี้พาทุกคนเลาะหากินลมชมวิวรอบๆเมืองก็หวังว่าทุกคนคงชอบกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ